หาไม้
หาหมายกันนะครับกันน้องขวัญสองคน เบ็ดเพียบเลย <laughs> ลุยพร้อมลุยไปแล้วครับ เดี๋ยวรู้กัน ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวลงมาตกปลาดุกหน้าท่อครับนี่ ไส้เดือน ตัวเบ็ดแบบนี้ เดี๋ยวลองดู ได้ไหมครับ ปักเข้าไป ปล่อยสายนิดๆรอ ปลาดุกที่นี่กินฉลาดนะ ต้องปล่อยสายนิดๆ เหมือนจะส่งมันแล้วก็ วัด เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มากับเซียนตัวจริงเลยเจ้าขวัญเน่ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะได้สักกี่ตัว
ตัวมันขึ้นหัวหน้าตรงนี้พี่
หมายอย่างนี้เราก็ต้องเลือกไปเรื่อยๆ บางทีก็ต้องดูตอนที่ปลามันขึ้นแล้วเห็นตัว เห็นหนวดมันขึ้นเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วลองตกดู ถ้ามันเข้ามันก็เข้าเยอะ ลองดูสิว่าจะได้สักกี่ตัว ใช่ไหม
มีปลาแตกอยู่ตรงนี้พี่ตรงเนี้ย
ปลาอะไร
ปลาตะเพียน
ตัวดีไหม
ใหญ่ด้วย งวดที่แล้วมันหลุดไป
น้ำ ตรงนี้มันเป็นหน้าท่อครับแล้วปลามันก็สวนออกมาจากในท่อ หลายสายตัวก็จะมาหากินบริเวณน้ำค่อนข้างนิ่งหน่อย เป็นโอกาสของเรา สายเริ่มตึงแล้วครับ เดี๋ยวลองดูที่จะได้ตัวไหม เมื่อกี้ดึงคันหล่นไปแล้วนะ
มันจริงท่านไหนอ่ะ
ไม่ทัน คันนี้แหละ ไม่ทัน พลาดไปเนี่ยเดี๋ยวรอใหม่ อยู่ไหมลองหมุนขึ้นมาดู โอ้โห
มันดึงย้อนออกมา
เสียดายเสียดายเดี๋ยวลองตัวอีกที ค้างเปล่า ไปแล้วเนี่ยมาอย่างเงี้ย กี่พลาดไปตัวแล้ว วัดไม่ทัน เดี๋ยวลองดูตัวใหม่ ครับ ขวัญโชว์วัดให้ดูนะ วัดให้ดูนะ
ลบทิ้งลบทิ้ง
อะไร
ลบทิ้ง
โอ้โหกัดอีกตัวแล้วคะท้องฝัน อยู่ไหมอยู่ไหมลงไปลึกๆพระเอกเลยวันนี้ โอ้โหดูตัว นะ
มันใหญ่เท่าไหร่ครับ
ได้อีกแล้ว แน่นอนจริง ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
ไซส์นี้ครับ
หลายตัวแล้วนะเนี่ย หลายตัวแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ย การมาตกเราต้องมาดูนะ ว่า มีตัวหรือเปล่าไม่มีก็ไม่ตก ตัวที่หลายตัวแล้ว อีกตัวนะครับอีกตัวหนึ่ง แน่นอน เต็ม ใช้เหยื่อใช้วันนี้ก็เป็น เนี่ยไส้เดือนนะครับ เป็นไส้เดือน
ดำ
เดียวทีละตัว ไส้เดือนดำไส้เดือนแดง ใช้ได้ทั้งหมด ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
สองนะครับ
ตามต่อไป มาแล้วครับ ปลาดุก
อุ้ยใสสวยครับ
ที่ว่า
โอ้
นี่ครับอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ วางให้เป็ดลงพี่เดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเข้ามา ใสสวยเลย ตัวนี้
มองอะไร
รออีกแล้ว
ครับกล้องไหน นี่ฮะสายนี้เลย กินลึกมากเลยครับ ไปไหนแล้วกินลึก สายอย่างนี้นะครับ ปล่อยนานนะครับกินลึกมาก
แปลกนะพี่ปลามากินมาคันเดียว
นี่ครับ สายเท่านี้ หายากนะครับตัวนี้จริงๆแล้ว นี่ครับได้มา 3-4 ตัวแล้ว จริงๆแล้วได้ 3-4 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอื่น น้องขวัญก็ได้ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ กับปลาดุกโอ้โห ไซส์สวยๆนะ ไหนขอดูตัวหน่อย
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
ตัวใหญ่นะไม่ยอมขึ้น โอ้โหนี่ต้องยกขึ้นแล้วมั้ง สายไหวไหมไหวมั้งลองยก
น่าจะไหวมั้งพี่
ยกยกยกพุดขึ้นสลิงเลย
เรียบร้อย
โอ้ได้นะครับ น้องขวัญปลาดุก นี่ปลาดุกอะไรนะ
ดุกแม่น้ำครับ
ปลาดุกแม่น้ำ สวยเลย หลายตัวเลย ปลาดุกแม่น้ำนะครับ สีอย่างนี้ นี่อีกหลายตัวเลยเป็นไงนี่ฝีมือน้องขวัญนะครับ ครับ ผมเองสองคน ช่วยกัน ปลาที่นี่กินไม่ค่อยระแวงกินลึกมาก ใช้วิชามารกันนิดหน่อยออกแล้ว 4-5 ตัวแล้ว จับก็ต้องระวังนะครับ
นี่ครับปลาดุก
โอเค เดี๋ยวลองจะดูกันต่อจะมีอีกไหม เนี่ย หมายหน้าท่ออย่างเงี้ย เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆว่าจะได้สักกี่ตัว ฝนไม่เป็นใจแล้วครับ แต่ต้องกลับกันแล้ว แต่วันนี้ก็ได้หลายตัว จริงไหมโอ้โหเป็นไง วันนี้ต้องขอตัวกันก่อน เดี๋ยวพบกับคราวหน้านะครับกับปลาดุกอีกไหม ผมนะครับ นายใหญ่นะครับกับ น้องขวัญนะครับ คราวต่อไปเดี๋ยวมาดูกันใหม่อีกว่าจะเจอไหม คลิปนี้ก็ ฟ้าฝนไม่เป็นใจไปแล้ว ขอลาไปก่อนนะครับ